ถอนหายใจหนึ่งทีก่อนอัดคลิป สวัสดีครับผมวาวานะครับ วาวามันทำอะไร วาวามา empty recycle bin คลิปนี้นะครับจะมาสอน การลงแมป Taviana Single Mod นะครับ Single Player Mod ก็คือว่า Server PK เนี่ยเขาจะเปิดเล่น แมป Taviana นะ ผมก็เลย เรามีไฟล์อยู่นี่หว่า ก็มาสอน คนอื่นละกันว่า ถ้าอยากลองว่า แมป Taviana เป็นยังไง มีตรงไหน building ไหน spawn อะไรเงี้ยครับ หรือตรงไหนมีหลืบมีอะไรก็ ลองไปเล่นดูก่อนนะ ก็มาทำคลิป อันนี้ดีกว่า โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกก็คุณก็ต้องไป download ตัวนี้มาก่อน ตัวนี้ตัวเดียวนะ DayZ ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้แหละ ผมอัพไว้เอง นะครับ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยว เราทิ้งไว้ <laughs> คือเรื่องของเรื่องทำไปแล้วอันนึงกี้ เสร็จแล้ว เอามาดู เอ้า กูมั่ว <laughs> คือใส่ไฟล์ผิด แต่มันเล่นได้นะครับ ก็เลย เอ้ย ทำใหม่ดีกว่า เรา ไม่ให้เป็น อะไรอะ ไม่อยาก ให้คนอื่นเห็นผิดไปแล้วกัน เอาใหม่ดีกว่า ความจริงค่อยไปแก้ อันนี้ดีกว่านะ อันนี้จิมโบ้นี่คือจากที่ผมโหลดบิตมานะ มันเป็นไฟล์เอาไว้ใส่ CD key แหละ เริ่มต้นนะครับ พอคุณโหลดอันนี้มาเสร็จใช่ไหม โหลดไฟล์นี้มาเสร็จนะ โชว์เดสก์ท็อปด้วย สวยดี คุณก็ต้องไปโหลดไฟล์นี้ Taviana นะครับ Taviana ตรงนี้นะ @Taviana เนี่ยโหลดมาจากไหน โหลดมาจาก DayZ Commander หรือโปรแกรม Six นะครับ ที่เราเล่นๆ DayZ กันเนี่ยแหละ ใครก็น่าจะรู้อะเนาะ คนเล่น DayZ ถ้าใครไม่รู้ก็พิมพ์ว่าไม่รู้ไว้นะ เดี๋ยวผมจะไปหาที่โหลดให้ เริ่มต้น ก็ หลายเริ่มหลายทีแล้ว โอเค สร้างโฟลเดอร์ใหม่ นะครับ ตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อ DayZ เนาะ DayZ DayZ อย่างนี้นะครับ ยังไงก็ได้แล้วแต่ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าเห็บหมาก็ได้ <laughs> DayZ อย่างนี้ก็คือว่าเป็น single mod ตามทั่วไปนะครับ แล้วก็เติม Taviana ไปข้างหลังหน่อย DayZ Taviana นะครับ ย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนซะแล้ว เสร็จแล้ว ดู Taviana ตัวจริงมันนะครับ เรา copy addon มันมา addons มี s ด้วย แล้วก็เอามาใส่กันง่ายๆนี่แหละนะครับ paste แล้วก็รอนะจ๊ะ รอนะจ๊ะ รอนาน ผมเปิดเพลงให้ฟังไหม เปิดคลิปโป้ไหม <laughs> คุยกันดีกว่า มีน้อง 2-3 คนแหละ ส่งข้อความมาถามผมว่าไม่อัพคลิปแล้วเหรอ เลิกทำแล้วเหรอ ไม่ได้เลิกนะครับ คือ ว่างด้วยแหละ แล้วก็เล่นเกมบ่อยด้วยแหละ แล้วก็ ผมอัดเวลาเล่นอ่ะ ผมอัดคลิปไปเยอะมาก คลิปผมมีประมาณเกือบ 20-30 กิกเลยนะ แต่ผมลบทิ้งหมด สาเหตุเพราะว่า พอ ตอนเราอัดไปแล้วก็ผมก็พูดไปแพร่มเรื่อยๆนะ เหมือนคลิปทั่วไปที่ผมอัดอะ เสร็จแล้วพอเรามาดูทีหลังมันแบบมันไม่สนุก ก็เลยไม่เอา ไม่ลง ถ้าไม่สนุกเราจะไม่ลงนะครับ หรือบางทีแบบ ผู้บังคับบัญชาการสูงสุดโทรมาอะไรเงี้ย บอกเฮ้ยโทรกลับด้วยอะไรเงี้ย มันก็ขัดอารมณ์ใช่ไหม ผมก็เลยไม่อัพ บางทีหมาเห่าเสียงดังก็ไม่อัพอะไรเงี้ย หรือบางทีเล่นแล้วหลุด มันไม่ต่อเนื่องก็เลย ไม่อัพดีกว่า เดี๋ยวดูแล้วแบบ เนาะ ขนาดเราดูเองเรายังไม่ชอบเลย อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพคลิป สาเหตุนั่นแหละที่ไม่ได้อัพคลิป แล้วก็มาที่โฟลเดอร์นี้นะ มาที่ไฟล์ตัวเนี้ย มันเป็น zip นะครับ แตกก็ได้ไม่แตกก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์จากในนี้นะครับ 2 ไฟล์ล่างนะ ถ้าใน YouTube มัน ภาพมันแตกก็เดี๋ยวผมมาพิมพ์บอกแล้วกันว่าเอาไฟล์อะไรบ้าง แล้วก็ยกไปใส่ในนี้เลย ในตัวนี้นะครับ ใน add-on เนี่ย add-on ตัวนี้นะ มาตัว เนี่ย ตัวที่เราสร้างมาใหม่ แล้วก็ใน add-on เอาไฟล์2ตัวล่างนะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วง่ายๆนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Arma 2 folder Arma 2 แล้วก็เอาตัวนี้นะ ใส่ตัวนี้นะครับ ชื่อยาวๆอ่ะ ยาวกว่าเพื่อนอ่ะ ใส่ไว้ใน mission ใส่ไว้ใน mission ผมทำไปแล้วไง แค่นี้แหละ ตอนนี้เราก็ครบแล้ว ทุกองค์ประกอบนะครับ มี แผนที่ มีไฟล์ ครบแล้ว ต่อไป ก็เข้าเล่นธรรมดานะครับ launcher อะไรเงี้ย เข้าเล่นตอนร้าน แต่ว่า เดี๋ยวมาทำ launcher ให้ดูดีกว่า เพื่อที่ว่า เวลาเราเล่นเนี่ย เราจะได้เข้าไอตัวนี้ได้เลยไง เราได้ไม่ต้อง เอาให้ดูนมนิดนึง ได้ไม่ต้องไป สลับ mod กัน ก็ copy ตัวนี้นะครับ launch arma 2 OA beta patch เนี่ยนะครับ copy มันเฉยๆนี่แหละครับ แล้วก็มาไว้มา paste ไว้ที่ตรงไหนก็ได้ ที่คุณไว้หน้าจอก็ได้ ไอคอนจะเข้ามา แล้วก็กด property มันนะ property มันเสร็จแล้วก็เนี่ยครับมาแก้ตรง target มันเนี่ย ไม่ใช่แก้ครับ คือมาเพิ่ม ก็คือพิมพ์นะครับ พิมพ์ก็คือเคาะ space bar หนึ่งครั้งหน้าเว้นวรรค แล้วก็ขีดขีดลบนะครับ แล้วก็พิมพ์ mod mod นะครับ พิมพ์ mod แล้วก็ คือบอกให้มันไปที่อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย mod เท่ากับนะ เท่ากับ mod อะไรล่ะ ก็ mod ตัวนี้ ง่ายดีก็rename มาใส่เลย mod เท่ากับนะ mod เท่ากับแล้วก็ใส่ตัวนี้นะ ตอนนี้มันก็เวลาเข้าตัวนี้มันก็เวลาเข้า launcher ตัวนี้มันก็จะเข้าไปเลยนะ แต่ผมจะขอแถม rMod ของผมไปด้วยนะจ๊ะ ใส่ทำไม rMod ก็ rMod มันจะทำให้ของบางอย่างมันเยอะกว่า เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าผมใส่อย่างเงี้ยเล่นได้ด้วย <laughs> เรียบร้อยแล้วตรงนี้เปลี่ยนชื่อให้มันหน่อย เป็น DayZ Taviana เนาะนะครับ เป็นไอคอนด้วย property เหมือนเดิม change icon เอาอันนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ต้องเข้าให้ดูไหมโอเค เดี๋ยวเข้าให้ดูแล้วกัน เข้าจากตัวนี้นะ ดับเบิลคลิก ไม่รู้จะพูดอะไร อึ้งอึ้งใครดูคลิปแล้วเสียงดังก็เบาๆด้วยนะครับ ลองฟังคลิปตัวเองดูเสียงดังดัง อันนี้นะครับ จากไอคอนเมื่อกี้นะ ก็กลายมาเป็นเนี้ยนะครับ คือ DayZ Taviana นะครับ เป็นอย่างนี้นะ เป็นชื่อเรานะครับ ตรงนี้วาวานะครับTaviana 2.0 นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้น Taviana DayZ Taviana ตามที่เรานะครับ ก็ add rMod ด้วยวิธีเข้าคือ single player แล้วก็ scenario นะครับ แล้วก็ตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าผมอัดไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ผมพูดผิดผมก็เลยอัดคลิปใหม่ แสดงว่าผมว่าเล่นเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมกด restart ให้ดูเลยนะ เริ่มต้น มันก็จะคล้ายๆกับ Single Player Mode ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเป็น map Taviana ถ้าใครอยากได้ map อะไรก็บอกชื่อ map ไปนะครับ เดี๋ยวผมโพสให้ผมก็มีเยอะแหละ ไม่มีออลิงอยากบอก ไม่มีออลิงแต่ได้ map อื่นก็มี หลายแหละ วิธีการลงก็เหมือนกันนะครับ ลงเนี้ยแหละ จะมีอยู่ map หนึ่งที่ลงต่างจากอันอื่นก็คืออะไรนะนำมาเล็กอะครับ ไอชื่อยาวๆอะ ที่ นำมาเล็กไคซิสนะครับ อันนั้นจะลง ต่างจาก map อื่น นอกนั้นก็ลงเหมือนกันหมด ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือก๊อปใน addon ของมัน ของตัวจริงมันมา แล้วก็ใส่ไฟล์ Single Mod แล้วก็ใส่ map เข้าไปในตรง mission แค่นั้นเอง เหมือน ทั่วไปก็เหมือนกัน ถ้าเสียงดังอย่าลืมนะครับ กดขออภัย มัน ตอนนี้เหมือนไมค์มันหลอกนะครับ คือผมได้ยินเสียงค่อนข้างเบา แต่ว่าพอเราอัพลง YouTube เนี่ยเสียงมันดัง เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมกด restart ใช่ไหมเลือกตัวเหมือนเลย เห็นไหม เหมือนเซฟจริงเลย ลองเล่นตัวผู้หญิง ถ้าเล่นตัวผู้หญิงมันใส่ skill ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เล่นโชว์เฉยๆอ่ะผมลองเลือกตัวผู้หญิงนะ กดแล้วใช่ไหมเนี่ย อย่านิ่งไปสิ <laughs> ได้แล้วใช่ไหมโอเค ไม่รู้นึกว่าคอมค้างช่วงนี้คอมค้างบ่อยด้วย มาถึงว่ายน้ำบนภูเขา <laughs> ว่ายน้ำบนภูเขา บั๊กนะครับ บั๊ก เรียบร้อยนะครับ ก็มี กดจีให้ดูเนี่ยนะครับ ของก็ทั่วไป ธรรมดาทั่วไป เหมือนเซิร์ฟเวอร์จริงเลยนะ เห็นจุดนะ บางเซิร์ฟเวอร์มองไม่เห็นจุดนะครับ แล้วก็วิธีการโกงก็ เนี่ยครับ กด Escape มาขอ support อยากรู้วิธีใช้ก็ไปดูคลิปเก่าของผมก็ได้ ไอคลิปชื่อ พิเศษอะครับ control มันได้อะนะ วิธีใช้ call support แล้วก็กด0อีกอันนึงก็คือกด0มีหลายอย่าง กด0นะครับ กด0ก็คือการเรียก เนี่ยครับ การเรียกตรงนี้มา เห็นชัดไหม น่าจะชัดนะ หรืออย่างนี้ ยังไงชัดกว่า อย่างนี้ หรืออย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า นะครับ กด0แล้วก็เนี่ยครับ radio 0 2 ที 0นะ แล้วก็เนี่ยครับ มันจะมีเมนูก็ลองไปศึกษาดูแล้วกัน มันคล้ายๆทั่วไปครับ ซ่อมรถ spawn ของ spawn ปืนอะไรเงี้ย ทั่วไป ฟันเชสก็เป็นกดให้ดูก็ได้ เล่นเป็นซอมบี้นะครับ หรือมี rainbow fart ตรงเนี้ยก็จะเป็นควันออกจากเท้าเรา ก็ไปลองดูนะครับ zombie shield off on ทั่วไป ลอง เดี๋ยวผมเสก ปืนมาหน่อยดีกว่า ให้ดูนะครับว่ามีปืนอะไรบ้าง weapon ก็มี ทั้งที่เป็นทั่วไปและไม่ทั่วไปนะครับ มี MC เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกอันนึง O O O Costume Loadout นี่ก็คือ ที่เขาตั้งมาให้แล้วนะครับ มีของมีอะไรโอเค ตามนี้ นี่ ของโกงอะนะครับ เราก็มี ปืนมีอะไรเรียบร้อยแล้ว ไปเปรี้ยวกันได้ ผมโชว์นิดเดียวนะ ไม่ได้โชว์เยอะ อย่างแรกไปหาที่ ปลอดภัยก่อน ตัวนี้ก็ปลอดภัยแต่มันเอียงนะครับ ก็เนี่ยครับ 8 ไปบนภูเขาแล้วกันเนาะ มีซอมบี้มีคนป่ะไม่รู้ ไม่มีคนนะ จะมาสปอน มาเสก รถให้ดูกัน เนี่ยนะครับ มันก็มีเยอะนะครับ มัน ไม่ได้แค่รถอย่างเดียว มันเนี่ยเรา มันมีเนี่ยแต่มันมีรูปให้ดู ก็ ดีหน่อย แล้วในตัวเซิร์ฟเวอร์เองมันก็มี spawn ไอ้พวกนี้มานะครับ ก็ บางอันก็ในนี้ก็ไม่มีด้วยซ้ำนะ มีเยอะแยะแหละ ลองไปขับเล่นดูก็ได้ เครื่องบินพวกนี้ต้องอาศัยลานนะครับ ลาน เพื่อจะแบบ แล่นไปอ่ะ ไม่ใช่ปื๊ดแล้วก็ขึ้นได้เลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ Harrier นะ Harrier มันขึ้นลงได้เลยใช่ไหม ลองฮอสักลำดีกว่า ฮอเดี๋ยวก็ ขึ้นลงยากอีกนะมีเยอะเยอะมากอ่ะ เอาอะไรดี small boat รถหุ้มเกราะก็ดีเนาะ ซีดาน อ่ะ ลองมาสักคันนะ ก็เนี่ยนะครับ ก็ได้เป็นรถคันนี้ Turn over คืออะไรไม่รู้อะ แล้วมันทางขึ้นอยู่ทางไหนเนี่ย รถมันพังอยู่นะ ก็ทำไงอะ เราโกงนี่เนาะ เรียบร้อย เนี่ยนะครับ ประมาณเนี้ย เป็นรถหุ้มเกราะเนาะ วาร์ปได้ วาร์ปไปทางรถเนี่ย <laughs> ไปให้ดูตรงที่เป็น airfield แล้วกัน เพราะว่า AI เยอะ AI ในเกมนี้ อ้าว ค้างนิดนึง AI ในเกมนี้โหดมากเลยนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า โหดโหดเหมือนกับ คลิปก่อนหน้าผมเนี่ย ยิงทีเดียวตาย ยิงสอยเรามาจากฮอ ไม่มีใครเกิด ได้ยินเสียงซอมบี้นะ แต่ไม่ได้ยินเสียงปืน AI เนี่ยไม่ใช่กะโหลกกะลาเป็น AI ตอกต่อยนะครับ บางตัวนี่ก็ถือคือ ของเต็มมาเลย AS50 อะไรเงี้ย คือปืนทุกอย่างมีเหมือนเราอะ ปืนโกงด้วย มีหมูนะครับ มีหมูหรือวัว วัว เราสปอนสัตว์ออกมาได้นะครับ มีที่ให้ ผมเห็นเครื่องบินนู่นแหละ ไม่รู้เป็นเครื่องบินตกหรือว่าเป็นเครื่องบินจริงๆนะ ลองวิ่งไปดูแล้วกัน เวอร์แล้วชนแค่นี้แหมลอย อ๋อเป็นเครื่องบินตกนะ เหมือนในเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ มันจะมีเครื่องบินตกอยู่ตรงนี้ แล้วเราไปดู barrack กัน แต่ขับรถมาไม่น่าจะ spawn ทันนะ ไกลไกลไกล อาจจะลงมาแล้วโดนยิงตายเลยก็ได้นะ ตรงนี้ก็เป็น จุดหนึ่งที่มีอาวุธหรืออะไรเงี้ยเยอะนะครับ มีนะออกมาแล้วออกมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเริ่มออกมาแล้ว วิ่งมาดูกันได้นะจ๊ะ ว่าจะมาหา AI <laughs> ให้ดู AI เดินไม่ออก AI งอนนะครับ คลิปที่แล้วผมเอารถไล่ชน AI สงสัย AI งอนแหละ AI ก็เหมือนกับ Player ทั่วไปนะครับ คือ ยิงคนในรถตาย ไม่มี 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 เฮ้ย ซอมบี้ก็ไม่เกิดเหรอ ซอมบี้ก็ไม่เกิดนะครับ ขับรถมาเนี่ย เกิดไม่ทัน แต่ของเกิดแล้วเห็นไหม เฮ้ย แล้วจะมาเล่นให้คนอื่นดูทำไมเนี่ย จะมาให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เราเป็นเจ้าของเอง แต่ว่าเล่นคน มันเล่นฮามิชิกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ใช้โปรแกรมอ่านว่าอะไรฮามิชิใช่ไหมฮามอะไรนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้ อย่าลืมนะครับ กดศูนย์ กดศูนย์เสก กดเรดิโอนั่นเอง ก็เอาไปลองเล่นดู วันนี้เหมือนในไอเนี้ยเนาะ เหมือนใน อะไรอะ เชอร์โน่อะ นั่นพออยากเจอ AI อย่างเงี้ยแหละไม่เจอ ความจริงบริเวณ Airfield เนี่ยจะมี AI เยอะเยอะ เยอะเหมือนเล่นจริงอะครับ แต่นี่อาจจะแบบเพราะว่าผมขับรถมาแล้วเขาก็ อ๋องอน <laughs> AI งอนมีด้วยเหรอ หรือเขาก็อาจจะยังไม่เกิดนะ นี่ไงเกิดแล้ว ถ้าไม่ใช่เพื่อนเรายิงทิ้งครับ ถ้าไม่ยิงทิ้งมันจะยิงเราครับ ดูมันใช้กระเป๋านะ นู่นมีฮอตกเกิดทันที มีเพื่อนเราสองคนแต่ตายไปแล้วหนึ่งคน ดูปืน เพื่อนเราใช่ไหม สั่งก็ได้นะครับ กด F กด F เนี่ย move there ให้มาอย่างนี้
8 o'clock. Move. 8 o'clock.
ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ เสียงปืน นู่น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 วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เนี่ยครับ แล้ว AI มันเหมือน แฮกแมปนะครับ คือมันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย มันจะมองเห็นเราก่อนที่เรามองเห็นมัน ก็ต้องใช้เทคนิคอะเนาะ มาฝึกได้นะครับ โดน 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 นี่คือตายนะครับ เห็นใช่ไหมครับ ว่าแบบตายเลย ใครไม่รู้ยิง หรือเพื่อนเรายิงก็ไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับ พอรู้แล้วใช่ไหมว่าทำกันยังไง เล่นกันยังไง ก็นะ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้ มีอะไรอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็ผมว่าวานะครับ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยก็ได้ ถ้ามีอะไรอยากติอยากแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าชอบก็ Subscribe ได้ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน อาจจะเอาบรรยากาศในเซิร์ฟเวอร์ PK มาให้ดูแล้วกัน โอเคนั้น คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน กดอะไรเนี่ย <laughs> F9 โอเค สวัสดีครับ